นะครับหลายคนอาจจะไม่เคยคิดนะครับว่าการที่เรานะครับใส่รองเท้าที่เป็นพวกกลุ่มเป็นรองเท้าหนังนะครับรองเท้ากีฬาที่เป็นอับๆนะครับรวมถึงลักษณะคือใส่ถุงเท้าที่หนานะครับหากเราเองนะครับเป็นคนที่เหงื่อออกเยอะนะครับปัญหาตามมาครับเวลาเราถึงบ้านนะครับ เราก็จะทำการล้างเท้า นะครับคือฟอกเท้าเป็นอย่างดีนะครับแต่รู้ไหมครับว่าการทำอย่างนั้นนะครับจะทำให้เท้าไม่มีกลิ่นอย่างแน่นอนนะครับแต่ผลตามมาครับตามเล็บอะครับ ที่เกิดจากการหมุนทั้งวันนะครับแน่นอนอยู่แล้วว่าเราคงไม่เอาแปรงสีฟันนะครับไปสีที่ตัวเล็บข้างเล็บนะครับไม่มีใครทำหรอกถ้าบางคนนะครับเป็นคนที่ไว้เล็บเท้าที่ยาวนะครับอันนี้ก็จะเจอปัญหาค่อนข้างเยอะนะครับลักษณะอย่างเงี้ยนานวันเข้าครับรองเท้ายังเป็นรองเท้าคู่เดิมถุงเท้ายังเป็นรองเท้าเดิมครับรองเท้าใส่ทุกวันไม่มีใครเอาไปตากแดดนะครับเพราะว่ากลับบ้านก็เย็นแล้วจะไปตากแดดยังไงจะไปอบไมโครเวฟก็คงไม่ใช่ถูกไหมครับ นั่นแหละครับปัญหามันก็เลยว่าเกิดการสะสมของเหงื่อเกิดขึ้นครับและนานวันเข้านะครับไอ้ตัวเล็บที่เกิดจากการที่เราไม่สามารถทำความสะอาดได้อย่างทั่วถึงนะครับก็จะทำให้เกิดการสะสม